ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมได้พามา ชมงัวนะครับหลังจาก ตอนเที่ยงนะครับ อืม เที่ยงไปหาบ่ายเนี่ยครับก็ได้ เอางัวขึ้นมาพักแบบนี้แหละครับหลังจาก ผมได้ปล่อยลงแปลงแล้วครับปล่อยลงแปลงได้ สามสี่มื้อแล้วครับ ตอนเที่ยงก็เอาขึ้นมาครับเพราะว่าแดด ฮ้อนนะครับแดดฮ้อนนี่ก็เลยเอางัวขึ้นมาพักมานอนแบบนี้แหละครับ นี่เป็นการ เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับช่วงหน้าแล้งนะครับสิเข้าหน้าแล้งหน้าฮ้อนเฮ้านะครับ ควรให้เอางัวขึ้นมาพักนะครับช่วงเที่ยงบ่ายนะครับ ว่าจำเป็นเฮ้าบ่ต้อง ไปปล่อยไปผูกเข้าไว้เบิดมือนะครับ ไปปล่อยไปผูกเข้าไว้เบิดมือนะครับ กิน พอประมาณนะครับเอาขึ้นมากินน้ำเขาห่มนอน แบบนี้แหละครับนี่ ถือว่าเป็นการ ทำให้งัวอ้วนนะครับ งัวเขาได้นอนห่ม ได้เขาขึ้นมานอนแบบนี้แหละครับ อืม ถือว่า ผิวพรรณก็ดีนะครับผิวพรรณก็ดีสวยงามนะครับ นี่คือเป็นช่วง เที่ยงเขาไปหาบ่ายนะครับผมก็ได้เอางัวขึ้นมากินน้ำนะครับพักนะครับ หลังจากปล่อยลงแปลงแล้วครับ หลังจากช่วงบ่ายนะครับ บ่ายสามบ่ายสี่ผมก็จะเอาฟางใส่ร่างนะครับให้เขากินนะครับ ผมก็บ่ปล่อยลงไปอีกนะครับ บ่ได้ปล่อยเขาลงไปอีกให้เขานอนแบบนี้นะครับอันนี้คืองัวทองนะครับ งัวบ่ทองผมก็เอาขึ้นมาแบบเดียวกันนะครับส่วนมาก ช่วงบ่ายเนี่ยครับแดดมันแห้งร้อนนะครับ งัวทองเขาสิ ร้อนง่ายหิวน้ำเร็วนี่ครับ ให้พี่น้องก็สังเกตเด้อครับว่าทองแก่ๆนะครับ ยิ่งมันเอาใจใส่เขา ถ้าเขา หิวน้ำร้อนเนี่ยก็ทำให้ เข้าไปผูกไว้ปล่อยไว้นะครับเสื้อกะ ของขาพันขาเกิดอุบัติเหตุนะครับ สามารถทำให้ ล้มลงแทงลูกได้นะครับนี่คือการเอาใจใส่ครับช่วง หน้าแล้งหรือว่าช่วงร้อน นะครับมันร้อนมันร้อนนี่ครับเราต้องสังเกตเบิ่งเขาดูแลเขาให้ดีนะครับ มันเอาใจใส่นะครับช่วง ยิ่งช่วงหนาหญ้าบ่ บ่มีบ่หลายเลยครับยิ่งเป็น ช่วงสำคัญที่สุดนะครับคือหน้าแล้งนี่แหละครับ ว่าก็หิวน้ำเร็วนะครับเพราะว่ามันร้อน ขึ้นมาแบบนี้นะครับเอาขึ้นมาแล้วนะครับนี่ก็ช่วง เที่ยงกว่าๆไปหาบ่ายโมง เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮานะครับนี่คือการ ดูแลหรือว่าการเอาใจใส่นะครับ สำหรับงัวช่วง เที่ยงนะครับ เอามานอนห่มเขาห่มแบบนี้แหละครับ เป็นสิ่งดีมากๆเลยนะครับสำหรับงัวท้อง มันดูแลเขา นะครับถ้าเฮา บ่เอาใจใส่มันก็เกิดปัญหาตามมานะครับ นี่ครับ นอนห่ม นี่ นอนห่มแบบนี้ครับ ท้อง ก็แปลงปล่อยปล่อยลงไปนี่แหละครับ ผมก็ปล่อยลงไปเลยเขาได้กินนะครับก็ทำแบบนี้นะครับ ผมมีหญ้าเขียวหญ้าสดถึงว่ากินตลอดปีนะครับ บ่ว่าหน่อยว่าหลายก็ถือว่าเฮาให้เขากินทุกมื้อทุกมื้อเฮาก็ถือว่า ซอย บำรุงเขาไว้นะครับ ถ้าตัวใดผอม หรือว่าจ้อยหลายๆนะครับผมก็เสริมอาหารนะครับ เสริมอาหารไปนำนะครับดักดูแลเขา บ่หวังว่าเป็นราคาหรือบ่เป็นราคาเฮาก็ต้องดูแลเขานะครับ เอาใจใส่เขา ฟังนั่นก็นอนแล้วครับ อืมหนึ่งก็นอนแดดแบบนี้นะครับแดดมันร้อนครับเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ แดดร้อนจัดๆเลยนะครับ อืม กินแล้วก็มาขึ้นมากินน้ำกินน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนนะครับ อืม ตัวใดมานอนก็ไปกินฟางนะครับอืม ให้ฟางใส่ไว้เขาก็กินไปน้ำนอนไปน้ำ เดือนกุมภามีนานะ ฝนตกลงมากก็อยากสิโป้งแล้วครับก็อดเอาเด้ออดทนเอาพี่น้องเฮาครับ สู้กันไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ในก้าวแรกของปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับเป็นกำลังใจทุกคน ครับได้ข่าวว่ารัฐบาลก็กำลังสิซอยนะครับซื้องัวซอยพี่น้องเกษตรกรครับ อืมรัฐบาลกำลัง ตั้งทุนตั้งบคนซื้องัวซอยพี่น้องเฮานะครับก็คอยติดตามข่าวเด้อพี่น้องครับคอยติดตามข่าว ครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะครับผมท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ